โย่สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซี
พอแล้ว
เกมครับผม
สกูสกู
นะครับวันนี้นะครับผมเป็นพี่มีคอนเทนต์ดีๆนะครับดีครับดีเปล่าวะเอาอีกแล้วเหรอ
เออ
<laughs> มุกนี้เอาอีกแล้วเหรอครับพวกพี่นะครับมีโปรเจกต์นะครับเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครโทรมาไม่รู้
พวกพี่นะครับมีคอนเทนต์นะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันแม่นะครับผมเขาเรียกว่าเป็นวันแม่
แห่งโลก
แห่งโลกเลยเหรอวะ
เออ
แค่ประเทศไทยปะเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับผมนั่นก็คือวันที่สิบสองสิงหานั่นเองนะครับผมก็เป็นวันนี้แหละวันที่สิบสองนะครับก็คือพวกพี่นะครับมีโปรเจกต์ที่จะแบบว่าไปซื้อนะครับดอกไม้มาไหว้แม่ครับเพราะว่า เฮ้ยเจี๊ยบพี่แบบ ไม่ได้อยู่กับแม่ครับก็คือแบบห่างไกลแม่มานานนะครับตั้งแต่แบบพ่อแม่แบบเลิกกับพ่อพี่ไปครับแบบพี่ก็ไม่ได้ไหว้แม่เลยครับพี่ก็เลยมีโปรเจกต์นะครับที่จะไปไหว้แม่ทิพย์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้กันก่อนเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับพี่ก็ถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดู นั่นคือเป้าหมายของเรานะครับผมที่จะทำการไปซื้อดอกไม้นะครับเพื่อเป็นตัวแทนของน้องๆนะครับในการไหว้แม่ทุกๆคนนะครับเออเป็นตัวแทนเขาเรียกว่าแบบว่าคนที่อาจจะไม่มีโอกาสนะครับผมได้ไหว้แม่เราจะมาร่วมกันไหว้แม่ในคลิปนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาดอกไม้ก่อนเลย
ได้
Let's go ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเขาเรียกว่า ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับก็คือเป็น ดอกเขาเรียกดอกอะไรวะมันแม่ ดอกมะลิปะ <laughs> เป็นดอกมะลินะครับผมเดี๋ยวซื้อแล้วเดี๋ยวเราไปหาไหว้คนกันครับ นี่แม่แม่เรา แม่สวัสดีครับ
แม่ แม่สวัสดีครับผม
แม่สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอไหว้แม่หน่อยครับแบบไม่ได้เจอไม่เจอแม่มานานแล้วครับ
เป็นวันนี้เป็นวันแม่ด้วย แล้วแม่สบายดีไหมอะ
เรื่อย
เรื่อยๆครับโอ้สบายดี
เรื่อยๆเนาะ แม่กินข้าวยังอะ
ๆยัง
ยังเหรอ
โอ้ผม
โอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องซื้อให้แม่กินแล้วแหละไม่ไม่ต้องร้องสิ
ก็ได้เนี่ยไม่ได้เจอแม่นานว่ะเหี้ย
เออแม่
โอเคครับเดี๋ยวผมขอ
แม่จะ
ขอยัดไว้แม่ก่อนเลยกัน
เออจะผมจะไหว้แม่หน่อยอย่างนี้เออ
ให้อยู่มันมันดีนะลูกนะ
ครับ คร
ครั
บั
บผม
ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกนะ
คร
ครั
บั
บ
จะได้ความใกล้จะมีลูกนะอยู่กันนานๆลูกนะ
ครับ
ครับ ขอขอให้แม่สู้ๆนะครับผม
ครับผมสู้ครับผมสู้ครับ
ครับ ครับนี่ครับพวงมาลัยครับแม่
ครับ
คร
ครับผมั
บนี่ครับ
แม่ไม่กินได้ลูกลูกมีตังค์แม่ตังค์แม่จะยี่สิบบาทนะลูก
โอ้ยผมผมเดี๋ยวผมต้องไปกดก่อนเดี๋ยวผมแวะผมผมแวะมานะแม่นะ
ได้ อืม
ครับแม่สู้ๆครับแม่มาจากไหนครับเนี่ย
แม่แม่เพิ่งมาจากบ้าน
มาจากบ้านเหรอครับอ๋อบ้านบ้านอยู่ไกล
แม่ไม่มีตังค์กินข้าวเลยเนี่ยอ่ะ
อ๋อบ้านอยู่ไกลไหมครับ อยู่ไกล
เพิ่งมานั่งแบบแม่เนี่ย
อ๋อได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอันนี้ให้โอเค
โอเคแล้วก่อนแล้วก่อนเดี๋ยวผมซื้อของมาให้
เออ เดี๋ยวผมไปซื้อซื้อข้าวมาให้แม่กินเนาะครับวันนี้แม่อยากกินอะไรอ้าววันแม่
อืม
แม่แม่แม่นะขอข้าวอย่างเดียวพอ
อ่าแม่อยากกินข้าวใช่ไหม
ได้
ได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมไปหาซื้อข้าวให้แม่ก่อนนะครับครับแม่สู้ๆนะครับ
อืม โอเค แม่สู้ๆนะโอเค
ครับ ไป
ไป let's go ฮัลโหลแม่ กินข้าวยังอ่ะ อ๋อเน็ตเน็ตไม่ค่อยดีขอโทษขอโทษกินข้าวยัง
รักแม่นะรักแม่
โอ้ยทำนะแม่คนมองทางตลาดแล้วเนี่ย
ธรรมดาธรรมดา
เออ
ขอสุดรอ
กินข้าวยังอ่ะกินข้าวยัง อ๋อ
อะไรนะไม่ได้ยิน
อ๋อกินขนมจีน
เอาเน็ตเน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะโอ้แม่
โอ้ยแม่เน็ตไม่ดีแม่เติมเน็ตใหม่นะเติมเดี๋ยวโอนตังไปให้
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเจอกัน สวัสดีครับ
ให้แม่ตูนไหมครับ แม่ตูนใช่ไหมครับ เอ้าแม่แม่ผมเฮ้ยแม่ผมเองนี่แม่ผมเองครับเดี๋ยวโอ้โหตามหาแม่มานานแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้แม่หน่อยผมไม่เจอแม่นานแล้วครับ
อ่า คิดถึงแหละแม่เป็นไงบ้างอะช่วงเนี้ยนั่งลง
ใช่ ไอ้ยัง
ตายหาแล้วลูกแม่
เออตายแล้วเออแม่สบายดีนะ
ไม่ได้ ครับผม
โอเคไปเออ
อยากเจอแม่นานแล้ว
เออ ครับผมครับไป
ครับ ผมอยากเจอแม่มานานแล้ว คร
เออั
บแม่สู้ๆนะครับผมไม่เจอนานแล้ว
แม่ซื้ออะไรอะ เออ
แม่ซื้ออะไรเนี่ย แม่ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้ออะไร จะแม่จะซื้ออะไรซื้อกล้วยเหรอ
แม่แม่แม่ซื้ออะไร อ๋อซื้อกล้วย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนซื้อกล้วยน้ำมุกนี้ ผมขอขอถามหน่อย รักน้องตุ๊
แม่
แม่อยู่ไหนแม่
แม่
เออหาแม่ไม่เจอ
เออ แม่
แม่ครับ
แม่ครับ
แม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
ใช่ใช่แม่แม่กิ๊กป่ะฮะ
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับเออ
อ๋อ
แม่ไม่เป็นไรผมฝากไปให้แม่กินหน่อยครับเอาผมให้กล้วย
แม่ ไม่รู้จัก
ครับไม่อะไรผมให้เอาผมให้
อ๋อไม่ใช่เหรอ ผมให้จริงๆครับไว้เจอกันครับผมขับรถดีนะครับผม
ไอ้ผมให้ครับ ครับ ครับผมสุขสันต์วันแม่ครับ
ได้ครับเออผมก็เอ๊ะหน้าเหมือนแม่กิ๊กเลย
ใช่หรือเปล่าแบบหน้าหน้าคุ้นๆนะครับโอ้จำผิด อันนี้แม่ฟ้าป่ะครับ ไม่ไม่ใช่แม่ฟ้าเหรอครับ แม่ฟ้าใช่ไหมครับโอ้ แม่ฟ้า
แม่แม่ฟ้า
แม่ฟ้าโอ้โหแม่ฟ้า
อ๋อผม
ผมเจอแม่ผมตามหาแม่ตั้งนาน
ผมก็คิดถึงกับวันแม่เนาะวันนี้
ก็อยากจะมาไหว้แม่สักหน่อยครับ
ไว้แม่หน่อย คิดถึงแม่นะ
ขออนุญาต ครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ครับแม่
ให้แม่มีความสุขนะครับอ่ะ
เอาแม่
ครับเออ ใส่เลยนี่ผมเอาวันนี้มาฝากแม่ด้วย
นี่ ผมมีแต่กล้วยมาดิ
ใช่ เอาฝากพ่อด้วยเอาพ่อสมป่ะครับ โอ้พ่อสม
โอ้พ่อ
เอาผมพ่อ
พ่อกินกล้วยก่อน
ครับผมกินกล้วยกล้วยเอาผมเอาเดี๋ยวผมฝากไว้หมดเลยกล้วย
ครับผม อ่า
นะครับ อะไรนะครับ มามาจากนู้นครับกินข้าวกันยังครับเนี่ย ข้าว ได้ได้เดี๋ยวผมไปซื้อมาให้เนาะ
อ่า
อ่าอยากกินข้าวอะไร ไข่เจียวหมูสับโอ้คุณพ่อกินข้าวอะไรดีครับ
เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน อ่าเหมือนกันเนาะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ครับพ่อสวัสดีครับ
โอเค แม่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้าคุณครับ
แม่สบายดีแม่ช่วงเนี้ย สบายดีก็วันแม่นะก็
วันแม่นะมันก็ต้องขอไหว้แม่น้อยแค่นั้น
ก็คิดไว้แม่หน่อย
นะ
ก็นะขอให้แม่มีความสุขนะ ครับแม่ครับครับ
ถูกดีนะ
ดีแม่
ขายขอให้ร่ำรวย
ครับผู้สาธุสาธุสาธุโอเค เฮ้ยมึงพอแล้วมึงมึงวาดหรือหลับเนี่ย
อ๋อโทษครับแม่อ่าครับดอกไม้ครับวันแม่สวัสดีครั
โอเค เอาไว้แม่คร บัผมมาเจอกันนะแม่
บครับแม่แม่สู้ๆนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับดอกไม้ที่เราเหลือเนี่ย คือ
ไหว้แม่ใหญ่
ใช่เราคือ
อย่างแม่แอนนี่แม่แอนนี่คือเป็นแม่ที่สวยนะ
<laughs> เกี่ยว คนละเรื่องคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมการไหว้แม่นะครับผมเราก็ต้องแบบว่าไหว้นะครับผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะครับก็ต้องอย่าลืมนะครับแม่ใหญ่ในบ้าน
แม่ที่สวย แม่ใหญ่ในบ้านเราใช่ที่ลืมไม่ได้เลย
ใช่ครับ เราก็เลยมาที่นี่เลยครับ
ใช่แล้ว
อ่าแม่แม่เชิญนั่งครับ
ครับสวัสดีครับแม่
เออ อ่ะโอเค
โอเค อ่านั่งกัน
มาครับ ก็ ครับผมก็เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับก็ขออนุญาตไหว้ผู้ใหญ่ในบ้านแล้วกันก็พวกผมก็ไม่ได้อยู่กับกับแม่นะ
ใช่
ก็โอเคเอาพี่แอนเชิญด้วยไหมครับผู้ใหญ่ในบ้าน เชิญ อ่ะโอเคผมอ่าขออนุญาตนะครับ
อ่า ใช่ครับผม
ครับครับ
ขอให้มีความสุข
ครับ
ความสุขขอให้ทำให้เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ให้เป็นเด็กรักเด็กดี ให้ทำงานให้ อันเนี้ยให้มีโชคให้มีลาภทำอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองทุกสิ่งทุกอย่าง ไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยอย่าไปมีเพมีอะไร
ครับ
ขอให้เจริญเจริญ
อ่าโอเคครับโอ้ครับ ครับครับผมขอบคุณครับ
ให้เขาเจอกัน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเมียก่อน
อ่าโอเคโอเค
โอเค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 
ครับไปเมียครับเคารพเมียครับ
เออ เออ
ผัวที่ดีของเมียได้แล้ว
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมวะเนี่ยโอ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอ้ย เอาเอา มันเป็นมันมันแม่มันดีนะโอเค
โอ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยช็อกเลย
โอเค โอเค
ครับผม
มาถึงตาเราแล้ว
อ่าถึงตาเราแล้วนะครับผมก็เราก็มาอยู่นี่นะครับก็ต้องเป็นเป็นเด็กก็ต้องเคารพผู้ใหญ่นิดนึงนะครับผม
โอเค อ่า อ่า
อ่าโอเคไปก็ถึงตา
โอเค โอเค
เรียกพี่พี่สาวหรือยายดี
เฮ้ยโอ้โหพูดแรงแท้
เรียกว่าเอ้ยโอเคครับก็
แม่ใหญ่
ขอขอบส่วนบุญด้วยครับพี่สา
นะ
อ่าเขายังอยู่
ไม่ถ้ายังอยู่ก็ส่งบุญไปให้ด้วย
โอเค จ้า
อ่าถูก
เขายังไม่ตาย
อ่าโอเคเอาไปตั้งไอดีก่อนก็โอเคครับก็วันแม่ครับผมผมก็ไม่ได้อยู่กับแม่นะก็ขอไหว้พี่แอนเป็นตัวแทนแล้วกันโอเคนะครับผมให้ทุกคนพนมมือไปพร้อมผล พนมมือไปพร้อมกันนะครับผมโอเคขออนุญาตครับครับ
พร้อมกันโอเค ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไหว้มันจะไหว้แม่ดีแบบสไตล์งั้นไม่ธรรมดา
อ่ะ อ่ะแล้วไอ้ไง
ไหว้อย่างงี้
อะไรอ่ะโอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ย
อะไร
มุดใต้ขาผู้หญิงนี่เกินไป
แม่ แม่เออ
อ๋อแม่จริงๆแม่ก็ไม่ควรนะ
เหตุผลที่มึงว่าเนี่ยมึงแบบเห็นกูบ่นเหมือนแม่
ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ รู้สึกนะครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแม่คลิปนี้รู้สึกแบบเก้ๆกังๆมาเลยนะ
อืม
ก็โอเคนะผมถ้า
ทำคนดีไม่เคยทำหรอก
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ อย่าลืมให้แม่ดูคลิปด้วยนะ
อืม